สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Benz นะครับ W สองศูนย์สาม นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำนะครับ แต่ปัญหาของรีโมทดอกนี้ก็คือกดใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ว่าสตาร์ทได้นะครับ หมุนกุญแจสตาร์ทเครื่อง ได้ปกติทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขให้ลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็ทำกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทแล้วก็ทดสอบกดรีโมทให้ลูกค้าดูนะครับ มาบริการถึงบ้านนะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจรีโมทดอกใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้เป็นน้ำเต้าโครเมียมรุ่นใหม่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ จากเดิมนะครับที่รีโมทใช้ไม่ได้นะครับ หลังจากแก้ไขเสร็จนะครับ รีโมทใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจรีโมทดอกใหม่นะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ มีปัญหาสตาร์ทรถได้แต่รีโมทกดไม่ได้นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ฟรีค่าเดินทางนะครับ ทำให้ครบจบทุกอย่างนะครับ